พี่น้องปองปายเจอกับพวกเฮาอีกแล้ว บักกำนันกับบักพยาบาลเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเก็บ หว้าเบอร์รี่ <laughs> หว้าเบอร์รี่ พี่น้องนี่ ก็คือบักหว้านั่นเอง หน่วยใหญ่
บาเบอร์รี่ว่าซั่น
ใหญ่ เอาหน่วยหน่วยมันใหญ่อีหลี มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องอดบ่ได้นี่ มาเก็บเบิ่งว่าแต่หน่วยใหญ่ๆกำนันสิเก็บให้เบิ่ง นี่เขาสิใส่อันนี้ แนวใส่เฮามันจังบ่แตก ใส่อันนี้กลับบ้าน ไปดูกันครับ
เห็นเลยเด้
กำนันสู้สู้ โอ้หมากับเฮาบัดนี้ กำนันนี่เบิ่งจังหนึ่งกันปานลิงเนาะพี่น้อง ต้นไม้ทางใดเราก็ปีนได้เบิดเด้
จะมาเถอะ
<laughs> เก็บดีๆเด้ออย่าให้แตกเด้อ
เอามาเอาแนวใส่มาจิล่ะ
นี่เบิ่ง
เบิ่งพี่น้อง
นี่ก็ปีนเก็บเอาจั่งซี้ล่ะบ่มีวิธีเก็บดอกถ้าต่อยอะมันจะแตกเราต้องปีนเก็บเอา
เพิ่นเอาแนวใส่
ว้าว
พี่น้องฟรีไฟ
ได้มาแล้ว หน่วยใหญ่ใหญ่แต่หน่วยงามๆ
หมาหรือว่าฉันแตกแล้วนั่นน่ะ
<laughs>
เอ้า
หับเอาเลยบ่ ให้หับเอาเลยเตะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ย อยู่ซื้อได้หันหันอีกหน่อยนึงเออ
โอ้ย เขาจังหน่วยบู เยอะแยะเลย
เฮียสองหน่วยถือไฟฝนน้ำแรง
เราเป็นคนเก็บ
ยังยังอีก
ว่าเบอร์รี่
เออ หอน ก็คุณหรอ
ได้แล้วพี่น้อง พู
เสียบ
น โอ้ยหมาตัวนี้เนาะ เบิ่งว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆถ้าอยากให้มันแซ่บก็คือ เอาไปกินกับเกลือ หืม
เจ็บเลย
หวาน
นี่แสบไปแล้ว
ได้บักหลาย หลังจากที่กินแล้วแล้วนี่ สิ่งแรกที่อย่าลืมเด้อพี่น้อง ยิงแขวเบิ่ง ยิงแขวเบิ่งแบบนี้ เพราะว่ากินแล้วนี่มันสิแขวม่วงดีขนาดเลยเด้อย่าเฝ้าไปหัวเราะกับผู้ใดเด้อ อืมมึงกำนันมันกิน ยิ้มเบิ่งมัน <laughs> ยิ้มเบิ่งเปิด
คลิปนี้กำนันก็ขอลาก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง